สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ ปอเปิดใจรักครั้งใหม่แพท เปิดใจ ปอ อรรณพปมกระแสข่าวรักครั้งใหม่แพท นายตำรวจ ออกปากแบบแมนๆเลยครับว่าผมกำลังตามจีบอยู่สำหรับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของแพทณปภาตันตระกูลกับตำรวจหนุ่มหล่อนายณภัทรน้องชายของกัสจัง จิรันธนินพิทักษ์พรตระกูล งานนี้บอกเลยว่ารุกแรงมากและไม่มีถอยกลับด้วยราคาล่าสุดรายการเผ็ดมันบันเทิงพิธีกรแอนนาดำเนินรายการร่วมกับนักร้องหนุ่มปออรรณพที่ก่อนหน้านี้ก็เป็นข่าวคู่จิ้นกับแพทโดยหนุ่มปอเผยว่าก็รู้ข่าวพร้อมกับทุกคนได้เห็นใน ไอ จี Story ของพี่แพท แล้วมีเพื่อนมีแฟนๆส่ง message มาว่าเป็นยังไง เราก็เลยได้ย้อนกลับไปดูพี่แพทกับน้องเรซซิ่งที่มีหลุดพูดตำรวจก็ไม่ทันได้คิดว่าเป็นคนนี้ก็ได้แต่ยังไงอยู่ แอนนารู้สึกยังไงพอรู้ว่าเป็นตำรวจคนนี้ ปอก็ไม่รู้สึกยังไงตอนแรกก็ต้องยอมรับว่ามีอาการตกใจและเหมือนงงๆเพราะเราก็ไม่รู้มาก่อนนั่นเอง ตอนนี้ก็มีคุยกับพี่แพทนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ได้คุยเรื่องนี้ แอนนาถามจริงๆชอบพี่แพทเขาไหม ปอก็ชอบก็ happy เวลาได้อยู่ด้วยกันแต่ที่ถามว่าทำไมไม่จีบผมมองว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ควรรีบหนึ่งทำงานด้วยกันใช่ไหมแล้วผมก็โสดมาสักพักแล้วครับก็รู้สึกว่าถ้าเราจะเริ่มมีความสัมพันธ์กับใครมันก็ต้องใช้เวลาและผมก็เป็นคนที่จะต้องรีบเป็นแฟนกันภายในเดือนนี้ให้ได้ผมไม่พร้อมที่จะเร่งเป็นแฟนกับใคร แล้วก็ส่วนหนึ่งผมไม่ได้พูดให้ตัวเองดูดีนะครับผมว่าพี่แพทเขาผ่านเรื่องราวความรักมาเยอะถ้าเราจะเข้าไปหาเขาจะเข้าไปในชีวิตเขาเราก็ต้องชัวร์นะถ้าเข้าไปแล้วเดี๋ยวไม่ชอบก็เลิกผมรู้สึกว่ามันไม่ให้เกียรติเขาอันนี้ไม่ได้พูดให้ตัวเองดูดีคือพูดจากใจจริงๆคือยังไงไม่ได้ถึงขั้นที่จะจริงจังคือเราต้องดูตัวเองให้ชัวร์ก่อนไง ว่าตัวเองโอเคไหมและพร้อมที่จะ support เขาในทุกๆเรื่องหรือเปล่าและเขา happy ที่จะอยู่กับเราจริงๆหรือเปล่ามันยังไม่ได้เริ่มต้นถึงขั้นนั้น ดังนั้นส่วนตัวผมตอนแรกก็ไม่ได้จะเร่งอะไรก็คุยๆทำงานไปด้วยกันก่อนแบบนี้ครับ ยืนยันว่าไม่ได้ถอยเพราะว่าเรายังไม่ได้เริ่มเลยคือเราก็ยังอยู่ที่เดิมไม่ได้ก้าวไปไหนด้วยซ้ำเอาเป็นว่าผมโอเคครับไม่ต้องห่วงตรงนี้ดีแล้วที่เราเป็นเพื่อนร่วมงานกันแล้วเราก็จะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีกันตลอดไป คิดว่าความสัมพันธ์แบบพี่น้องแบบนี้น่าจะอยู่ไปได้ยาวนานแล้วถ้าพี่มีความสุขแล้วมีคนที่ดีแล้วให้เกียรติพี่แพทแบบนี้ก็ดีแล้วครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องข่าวดังหวยเด็ดค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ